สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสมาไหว้หลวงปู่ทวดที่วัดห้วยมงคลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ สำหรับวันที่ผมมานะครับ จะเป็นวันขึ้นปีใหม่ 1 มกราคม 2567 บรรยากาศภายในวัดนะครับ เนื่องจากมาในวันหยุดยาวๆนะครับ วันขึ้นปีใหม่ คนที่มาไหว้พระนะครับ ก็จะเยอะเป็นพิเศษครับ
สัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติวาคะพะทูพุทธังสานุมะวะเทธาสันติระสามะธัมสริปุโรตนุอะทุวิกะโรโตคะสุโนปนะระตถาวิโทพุทธมาสัมหังละอวาคะพะโสปิติ
หลังจากถวายสังฆทานแล้วก็มาไหว้หลวงปู่ทวดนะครับ ปิดทององค์หลวงพ่อโสธรกัน ด้านหลังวัดนะครับ ก็จะมีจุดให้อาหารปลานะครับ สามารถพาเด็กๆนะครับ มาให้อาหารปลาณจุดนี้ได้ บรรยากาศภายในวัดนะครับ สงบร่มรื่นมากครับ ด้านล่างขององค์หลวงปู่ทวดนะครับ จะมีช้างเอราวัณสามเศียรตั้งอยู่ ทั้งฝั่งซ้ายและขวา สำหรับผู้คนนะครับที่มากราบไหว้ขอพรกันนะครับ ก็จะโยนเหรียญเข้าปากช้างเอราวัณ รวมถึงเดินลอดท้องช้างเอราวัณนะครับ ตามความเชื่อของแต่ละบุคคลครับ ท่านใดมีโอกาสผ่านมาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็อย่าลืมแวะมาไหว้องค์หลวงปู่ทวด ที่วัดห้วยมงคลกันนะครับ